ก็เป็นกูรูด้านมอเตอร์ไซค์มากกว่า 5 ปีแล้วนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายประเภท หลายยี่ห้อ หลายรุ่น ถ้าจะให้เลือกมอเตอร์ไซค์ที่ชอบแล้วคิดว่าคุ้มค่า ก็คงจะต้องยกให้กับสกูตเตอร์ที่เป็น automatic นะครับ วันนี้ได้มาขี่ Yamaha XMAX Connected นะครับ บอกเลยว่ามันเหมือนเป็นรุ่นที่มาตอบโจทย์ แล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่ยังขาด ซึ่งยุคนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็ว เรื่องสำคัญต่างๆของเราเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อเข้าไปกับสมาร์ทโฟน Connected เนี่ยคือมาอุดช่องว่างตรงนั้น มันสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้หมดเลย กูรูบอมนะครับ จากเช็คราคา .com Motorbike Guru วันนี้นะครับเป็นการสัมผัสตัวจริงของ XMAX Connected เป็นครั้งแรกสำหรับผม ได้เห็นดีไซน์ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆมาแล้ว วันนี้มาเจอตัวจริง บอกเลยว่ามันเข้ากับคอนเซปต์คำว่า XMAX เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ดูจากไฟหน้าเนี่ยที่เป็น Full LED เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้มันเป็นรูปคำว่า X รวมไปถึงด้านท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่เลย นอกเหนือไปจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เข้าคอนเซปต์คำว่า XMAX มากยิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงบริเวณที่นั่งเนี่ยไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยจอแยกเป็น 2 จอมองได้ชัดเจนเป็นสีด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงที่เก็บของซ้ายขวาเนี่ยก็ออกแบบ shape ใหม่ ดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น อเนกประสงค์เหมือนเดิมนะครับ ใส่ของแล้วก็ล็อกได้นะครับ รวมไปถึง smart key มีความสะดวก แล้วก็ให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะจอดที่ไหนแค่พกรีโมทตัวเดียวสะดวกมาก เบาะครับ อันนี้ชัดเจน มันดูมีความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ถ้าเทียบกับ XMAX 300 ตัวที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ที่เก็บของใต้เบาะพื้นที่สัมภาระเนี่ย มันเก็บได้เยอะมาก คนที่เคยใช้ XMAX 300 มาแล้วจะรู้ดีว่ามันเหมือนกระเป๋าโดเรมอนอะข้างในอะมันเก็บได้เยอะ เยอะจนที่คุณแทบจะไม่คิดเลยว่ามันโอ้โหมันจะจุอะไรได้ขนาดนี้ หรือถ้าเกิดคุณเป็นนักเดินทางเนี่ยคุณจะไปติดถังเพิ่มขึ้นทางด้านหลังนะครับ ก็ยิ่งทำให้มันมีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดกับตัว XMAX Connected เนี่ย Y-Connect ถูกพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันฉลาดขึ้นในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็มีประโยชน์มากขึ้นกับผู้ขี่นะครับ โดยเฉพาะการใส่ Garmin Street Cross เข้ามา ผมถือว่าเป็นพระเอกของ Y-Connect เลยทีเดียว เพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ทุกวันสำหรับการนำทางไปยังจุดหมายต่าง ๆ ที่เราอยากจะไปในแต่ละวัน หรือว่าออกทริปเนี่ยถือว่าตรงนี้เข้ามาเติมเต็มทำให้ Y-Connect เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับ Y-Connect เนี่ยยังสามารถแสดงข้อความต่างๆที่เข้ามายังมือถือของเรา ไม่ว่าจะเป็นสายเรียกเข้า message ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปโชว์บนหน้าจอที่มันเป็นกราฟิกทำให้เราไม่ต้องมานั่งละสายตา ใครที่ออกทริปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลอาจจะฟังเพลงผ่านบลูทูธในหมวกกันน็อกไปด้วย ตรงนี้ก็สามารถ control ผ่าน Y-Connect ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อที่แบบเรียกว่าเบ็ดเสร็จเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญคือหน้าจอของเขาเนี่ยที่เป็น Dual Display Mode เนี่ยมันเป็นจอแยก 2 จอ มีจอเล็กกับจอใหญ่ จอใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวหลักในการแสดงเมนูต่างๆของ Y-Connect Control ผ่านตัวปุ่ม Cursor เนี่ยครับใช้งานง่าย หน้าจอตัวบนเป็นขนาดเล็ก ก็เป็นการบอกรายละเอียดข้อมูลตัวรถที่สำคัญอย่างเช่น ระดับน้ำมัน ODO การเดินทางว่าผ่านมากี่กิโลเมตรแล้ว แล้วก็รวมไปถึงความเร็วที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับเขามีลูกเล่นเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียด พวกนั้นกันนะครับ หลังจากที่ได้ลองขี่เจ้า XMAX Connected มาแล้วนะครับ เรื่องของสมรรถนะสภาพการจราจรที่เยอะแยะแบบในกรุงเทพนะครับ ผมบอกเลยว่ามันให้ความคล่องตัวดีเหมือนเดิมออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานในเมือง รวมไปถึงการขี่ทางไกลก็ให้ความเร็วได้ดีพอไม่เหนื่อยครับ อัตราเร่งจาก0ไปถึง 100 เนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะฮะอันนี้พูดถึงรถ standard นะเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ยผมแอบสังเกตนะฮะยางก็ยังคงเป็นสเปคขนาดเดิม ให้การเข้าโค้งได้ดีมากๆ ตัวรถไม่ออกอาการอะไรให้เรารู้สึกพะวงหรือว่ากังวลใจเลยนะครับ ฟังก์ชันใหม่ที่เติมเข้ามาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำให้ XMAX Connected เนี่ยมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น คือเดิมๆเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แล้วในแง่ของ performance ดี เป็นรถที่ดีแบบรอบด้าน ทีนี้ราคาเนี่ยด้วยสเปคขนาดนี้ราคาอาจจะเกิน 200,000 ไป แต่ปรากฏว่าทางไทยยามาฮ่าเปิดราคามาที่ 189,900 บาท มากกว่าเดิมไปนิดหน่อย แถมถูกกับรุ่นเดิมที่เป็นรุ่นพิเศษอีก นอกเหนือไปจากราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว เรื่องของการบริการการ service ยังมี Yamaha Premium Service รองรับทำให้เราสบายใจ ที่สำคัญคือการรับประกัน 5 ปี หรือระยะทาง 50,000 กิโลเมตรด้วยนะฮะ อันนี้ก็ทำให้เรายิ่งสบายใจมากยิ่งขึ้นว่าใช้งานไปเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถเคลมได้กับทางไทยยามาฮ่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าชั่วโมงนี้ XMAX Connected เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก ๆสำหรับใครที่มองหาสกูตเตอร์ในคลาส 300 cc ขึ้นไปนะครับ มีทั้งราคาที่สมเหตุสมผล มีทั้งการรับประกันที่ยาวนาน แล้วก็สมรรถนะความทันสมัยทุกอย่างครบถ้วนในคันนี้ครับ